สวัสดีค่ะ เจอกับช่องประทิปชาแนลค่ะ วันนี้มาดูการแต่งลำต้นของไม้สักนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีการแต่งลำต้นไม้สักให้เหลือต้นเดียว เอากิ่งออกนะคะ ไม้สักเราจะได้ลำต้นใหญ่ แล้วก็ตรงสูง สูงตรงลำต้นใหญ่ ไม่มีกิ่งเล็กๆ มาแย่งอาหาร นี่เจอคนแต่งต้นไม้สักแล้ว <laughs> นี่คืออนาคตด้านได้ไม้ บ้านเรือนไม้สักแน่ๆ ว้าว นี่นี่นี่ตัดหญ้าเสร็จแล้วมาทำแต่งต้นไม้สัก สุดยอดค่ะ ต้นนี้ต้นไม้นี้อายุเท่าไหร่คะ อายุกี่ปี
สองปีกว่า
สองปีกว่าแล้ว อืม ได้ไม้สักสักหลังแน่ ปลูกไว้ประมาณกี่ร้อยต้นเนาะ ประมาณสามร้อยได้ ไม้สักนี้ ตัดกิ่งออกเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้มันมาแย่งอาหารลำต้นต้นเดียว
โต ให้มันโตต้นใหญ่ต้นเดียวไปเลย
อ่า โตต้นใหญ่ต้นเดียวจะได้ไม่แย่งอาหารต้นใหญ่ สิ้นเปลืองนะคะ ต้องตัดออก ตัดกิ่งเล็กๆออกให้หมด เพราะว่าไม้สักนี่มันต้องประโยชน์ก็คือใช้เนื้อไม้ข้างในประมาณยี่สิบสามสิบปี เนื้อไม้จะสวยให้ลำต้นตรง แล้วก็ใช้ไม้ทำเฟอร์นิเจอร์ ใช้ทำบ้าน ทำ ทำได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับไม้สัก นี่พอตัดหมดก็สวยเหมือนอุโมงค์ค่ะ เป็นอุโมงค์ไม้สัก ชมได้ในช่อง YouTube ของในช่องประหลัดทิพย์ชาแนลนะคะ การปลูกป่าทุกอย่างเลย มีไม้พะยูง ไม้สัก ไม้แดง ไม้ยางนา ในเนื้อที่สี่ไร่ครับ ปลูกผสมผสานกันไป ปลูกป่า ปลูกป่าให้กับแผ่นดิน แล้วก็ให้กับตัวเองด้วย จะได้ใช้ไม้อากาศบริสุทธิ์ ที่นี่ก็ ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี อยู่ใกล้ภูเขาน้ำไม่ท่วม เป็นที่ที่ซื้อไว้ ปลูกไว้ล่วงหน้า ไว้มาอยู่ยามเกษียณ แต่งกิ่งไม้สัก ต้นไม้สัก ร่มรื่นแล้วนี่ เป็นร่มเงาแล้ว เดินมาก็ไม่ร้อน สามารถ นั่งพักผ่อน นั่งพักอาศัยได้แล้ว แค่สองปีกว่าเอง ได้รับผลประโยชน์แล้วเห็นไหม ขอให้ทุกท่านช่วยกันปลูกป่านะ มีประโยชน์มากๆเลย อย่างน้อยได้ร่มเย็น ร่มรื่น มีความสุขอยู่ใต้ต้นไม้ มีออกซิเจน อากาศดี ใบไม้ก็ได้เป็นปุ๋ย ข้างล่างก็เป็นปุ๋ย ทับถมกันเป็นปุ๋ย ข้างบนก็ได้ไม้ฟืนด้วย เดี๋ยวถ้ากิ่งโตหน่อยก็ต่อไปก็ได้เผาถ่าน ทำถ่าน เผาถ่านเอง ไว้ใช้ในครัวเรือนได้สบายไม่ต้องไปซื้อเขา สุดยอดเลยปลูกป่า ไม้สักมุมนี้เป็นดงไม้สัก ทางโน้นก็เป็นดง ไม้พยูงไม้แดงมีเยอะค่ะ คนรักป่ารักต้นไม้ ปลูกกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ